ทุกคนเห็นเห็ดปวกเห็ดปวก มาทุกคน หักเอาเลย ปอใหญ่แห้งทุกคน สำขา
เอาเมื่อนะ
เนี่ยแกงไทยได้
เจ้าได้แล้วนะไถรถไถหน้าก็ได้เด้อู้เราเป็นเลย
ไป
ไป ป้าจีจับดู ป้าขนใหญ่พี่น้องโอ้ยใหญ่แห้ง สวัสดีทุกคนวันนี้น้องทองสาวลาวจะพาทุกคนไปหาหน่อไม้กันไปเบิ่งกันว่ามันสิได้บ่ไปหาหน่อไม้ห้วยผมว่านี่ฝนตกเบิดมื้อ วันนี้ก็เลย บ่มีฝนแล้วก็ชวนกันไปนี่ผู้คนผู้เป็นชวนนี่นะหน้าทบหน้าผู้เป็นชวน
ยิ้มนี่ก็ ยิ้มนี่ก็มา
ไปกันเลยทุกคนไป ป้าน้ำลายแท้ทุกคนอู้น้ำ น้ำห้องอ้อ มันสิได้ไปห้องอ้อพุ่นแหล้วนี่
คุณตูไปแล้วจะได้บอกแล้ว
เดี๋ยวอยู่น้ำไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้หอดทางเอาไปแล้ว
เป็นนั่นนี่
แล้วก็เข้าไปในในอีก
ตอน ตอนดำแต่ตรงนี้แหละฝนตกไปโลด มันบ่มันบ่แตก
มันกว้าง
ฮะสวนมันก็เจ้างามแต่ปีเนี้ยปีกายนี่บ่ได้งาม ฮะ
ลูกมึงเลยขนาดนั้นนะ
เออปีนี้งามเนาะ
หน้านะ เอาย่างไอ้ เราพาเราพี่เนี่ย
เอา สิ่งเลิศตู้โอ้ เอ๊ะ แต่เก่าก็เป็นไฮหน้าวะเนี่ยเออเจ้าเป็นหน้าเนี่ย
หมอกไว้ผู้ใดที่ว่า มาแล้วเด้ลงอันนี้โอ้โหเขามัดขึ้นเนาะ
น้ำไว้ว่าไอ้ยี่สิบ
นี่นะ
หอดแล้วทุกคนหอดจุดหมายแล้ว วันนี้เฮาสิไปลงหลุม ลงห้วย เจ๊เพิ่นเอาแล้ววะเอาแล้วเนาะ นี่อุปกรณ์เฮาใหม่ขั้นเกาะ ไปกันเลย มีน้ำอยู่บ่ ป้า น้ำห้วยขึ้นอะ ป้าทุกคน
Oh my god.
น้ำห้วยขึ้นลายแห้งอะลิอันนี้น่ะ ป้าขึ้นฮอด มันสิได้อยู่บ่หน่อไม้น่ะป้า ป้าน้ำห้วยซะมาพี่ดึกแทนนี่นะ ป้าทุกคนน้ำห้วยซะมาพี่ดึกแท้ มันสิไปได้อยู่บ่นี่นะ นี่เอาหน่อไม้เหี่ยว อ่าเอาแบบงามๆเลย
ต้นนั้นสองอัน จักสิไปทางใดนะ
โอ้ย ย่านมันมืนได้ผู้ผู้ มืนย่านมืน ผู้น้ำ หน่อไม้ก็อยู่น้ำผู้ทุกคนระวังเด้อยามนี่มัน ฝนถ้ากระตกใหม่ๆเมื่อคืนนี่ฝนตก น้ำลายแห้ง ว้าทุกคนหน่อไม้นะ แหนงมันลายแห้ง ก็เอาก็เอา แหนงสำนีพอดีกินทุกคน ป้า ป้าคักแทะก็มีแต่หนองามๆทุกคน หนองงามๆหลายๆ
พอเดียวนี่พอแล้ว
เออก็เดียวกับพ่อแล้ว ปลา ก็เอาก็เอา หลายหลาย ป้านี่ทุกคน มันสิเอา โอ้ข้าวเดียวก็ได้หลายเติบอ้ายสัตว์ลงน้องมาแล้วเออน้อง สัตว์ลงหวยมันนี้น้ำลายแห้ง ฝนทักก็ตกน้ำหวยเขา นี่โอ้ยบักงามๆทุกคน ตัวหยอดงามๆ ซ้ำนี่แหละพอดีกินนะ นี่พอดีกินแซ่บ คักๆเลย
ค่ะก็เลยก่อน
กอเดียวก็สิเต็มแล้วหลายเติบ
เอาดูว่าบอกมัน
แล้วแต่เธอเด้อ ป้างามแห้งทุกคนโหหลายอลิ
เอาไป
น้ำหวยก็หลายหลายย่านเป็นตะยานซ้ำ อ่าทุกคน ดอกตับเต่างามแห้ง คันมันเป็นสีแดงสีอีหยังนี่เขาจะเอาไปตำใส่เข่าไปยองใส่เข่านะให้เข่าเป็นสีงามๆนะทุกคน งามหลาย ตามหวยตามหองมันมักพบมักเห็น
คนบ่ได้หาบ่วะ
เออฝนหักก็ตกเด้ ฝนหักก็เศร้าตก
บ่แม่นเขาไปหาหน่อไม้ใหญ่
โอ้ข้าวเดียวทุกคน จากนั้นก็เต็มกอเดียวแล้วนี่ หลายเติบ ทุกคนทองเห็นอย่างทุกคนนะเบิ่งนะเบิ่งนี่ทุกคน ป้า หอยปวกหักเข่าเลยทุกคนเอ้ยจะได้เด้ เห็ดปวกเข่า มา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 เก็บเข่ากับเก็บ โอ้ยมันมุนไปแล้วสิได้เด้ เออมันมุนเบิด สิได้เด้ทุกคน เดะไปเลยมาสาโพด เอาบ่ได้แล้วเสียดายเด้ แล้วก็พอไอ้ปวกข้างแรกป้า เสียดายเด้ทุกคน เอาบ่ได้แล้วนี่นะ หอมมาสากันมาไวกว่านี้ก็สิได้ ป้าพี่น้องไล่กระโดดกระเดียน้องไม้นะเพียงกระโดดแท้ รู้สึกส่องอยู่ ป้าเหลืองหัวหอย แต่ น้ำลายบกล้าลง น้ำลายแห้ง
อ๋อต้องสิมางามแต่กองเนาะ
ป้า เออเหลืองหัวหอยอยู่ ห้ามกระเลาะ พอหลายแห้งก่อนหนึ่งนี่อันนี้เลย อ่าก่อนนี้ก็มี เดี๋ยวเราจะเอาก่อนนี้ นี่แล้วก็อะไรทุกคน
มีคนเอาจนได้เนาะ
แอนงามๆเลยคักๆนะ
ความสุขีความพยายามอยู่วันใดความชิบหายอยู่วันนั้น
ก็ ความมันต้องอยู่หมองนั่น
เออโอ้ยยังว่าหมอนเถอะมั่นคักดีหน่อใหม่นี่
เออทำไมอันนี้ อ่าเอา
เอองามมีก่อน ไปลอยมาอ้าว
อันนี้ของเฮา นี่นี่ก็ใหญ่เติบทุกคน เอาก็เอาก็นี้ นี่ของเฮา มีสามยอด
นี่เลย
ใหญ่เติบนี่ก็ได้
ไปเจอแล้วเกาะลงมา
<laughs> น้ำใหม่ลอยนี้
บ่แม่น
น้ำใหม่นี้ป้าแล้ว มาทุกคน หักเอาเลย
ยังมันมาเอาละมาอย่างนี้
วะ นี่คุณ อ่าตัวนี้บทถึง ใส่มีก็เอาทุกคน อ๋อใหญ่แหง ขั้นแมนมาอ่ะเออ ขั้นแมนมาเอาตอนอันนั้นนะ ขึ้นยอดใหญ่ไม่ไหมนะกันใหญ่แล้วนี่ ทั้งขึ้นล่ำงามขนาดนี้ ฮึบโอ้ย พี่ก้ออยากแท้ ไปเอาผ้าพันเอาทุกคน เอาอะไรก็ใส่ผ้ามันเลย เออ นี่ งามแหงทุกคน โอ้ ใหญ่เลย ป้านี่ ฟู เป็นหยอดใหญ่ๆ ป้าสามหยอดกระชำที่เอาเลย ใหญ่ๆนี่หยอดใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆ สามหยอดหน่อไม้ลายแห้งก็ได้ก็ได้ แคมน้ำแห้งลายผู้ คุณเอาผู้เดียวก่อนนะยังบ่เบิดอยู่
มาถอนมาถอน
โอ้ ป้าทุกคน โนแดงๆเลย เสียมสับจั่ว
มาพี่มันได้ยินเสียงจักจริงเลยโอ้ยังหมองมันได้ใช่ ของปลาแบบนี้ร้าย
โหที่เทิงก็หลายๆ งามๆแต่นอใหญ่
ยานมันบ่ลงอยู่นอนนี่
ได้ซ้ำ เอาเนี่ย
เห็นเห็ดปวกแล้ว
ทุกคนเห็นนี่ฟวกเห็นฟวกป้า ป้า
เสียดายผมนี่จะดอกเท่า
โอ้ยเถ่าเบิด
ที่ทางอีกอ่ะ
เสียดายเด้ ป้า เห็ดปวก ป้า
มันสิกินได้มั้นี่มันเท่าก็ดอก
มันเถ่าเลย
ไม่เท่า
โอ้หมู่บ้านนี้นะ
ทำไมไม่ว่าหนูพอดีแล้ว
ถ้าแม่หมู่บ้านนี้พอดีเลย
เก็บแล้วมันคือบ่เก็บทั้งหลายคน
ป้า โอ้ย
มันจะเห็ดปวกเลย
มันเท่า
เสียดายเด้
เตะถิ่มที่เขาโยน
เออโอ้ยถึงคือเขาว่านะ
เออ โอ้ยปวกออกเลยพี่น้อง
โอ้ข้างกูก็มี
อันเด้ตอนจุ่ม
พี่ลึกแท้ใช่
ไปถ่ายอยู่กับทั้งแบบนี้
ไปหน่อยวะ
เอาหมดเผยทางไว้ให้เจ้าถ่ายคลิป
โอ้ยนี่นะทุกคนออกแท้ออกมา
เออ
ป้าดอกอันนี้ที่มันร้ายแท้
เฮ็ดปวกแต่เสียดาย ร้ายแท้ร้ายบาทุกคนนี่จะให้ปวกหลอกใหญ่ๆซ้ำ ว้ากันหูนี่นะ กันหูนะว้าเถาไปแล้ว
เจ๊มีดนั่นเฮ็ดแต่อันนี้นะเอาสองอย่าง
บ่แม่นว่านี่ดอกมันแม่นพ้นบ่ตกนี่มันก็
พ้นบ่ตกขั้นพ้นเออขั้นพ้นอันบ่ตกนี่สิได้อยู่ ป้าหลายกระดกกระเดี่ยโอ้ยเสียดายดิพี่น้อง หลายแถหลายบา เออ ก็เสียดาย
พ่อจะเออแต่ผัวเพิ่นว่าว่าจะ ตัวอยู่
อ้าเพิ่นเอาแล้วพี่ เสียดายเด้ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
ผูกวงแน่นะ
โอ้ย
ป้าคันแม่นมา หมู่บ้านนี่
ป้าน่ะดอกน่ะยังพอเอาอยู่เลยฮะ
อืมไปเอาไหนจ้ะ
ป้าเสียดายเด้
ฟ้าไม่เจอใช่
เนี่ยเห็นหนูนี่แกงใหม่
เนี่ยลายแห้งทำนี่พอดีเอาเมื่อแกง หักเอาเลย อ่า เออ เอาเอาข้าเสือ อ๋อหลายแท้ นอนหน่อยๆแน่ๆนี่ เออเออ ก็เอาสองเอาสามเลยนี่ อ้าวสมาสัตว์เขากลางระบาดนี่
มันเหี่ยวหมดแล้วเนาะ
เออ เมื่อกี้นี่แต่สะออนเฮ็ดปวกเถาก่อนพ้นตก มันพ้นบ่ตกนี่มันก็สิบ่เถาทุกคน แกง โมบักใหญ่ พี่จ่าย โอ้ ป้าทุกคน นอนใหญ่ๆ
แม่ได้บาท
อ๋อโถเอาเมื่อเผาได้นี่
มา เหรอ
ม้วนม้วนทุกคนหน่อใหม่บ่อึด ป้ามึงแน่พวกเนี่ย
จักหน่อยให้เสียวไปเอาเจ้าเด้อ
ถ้าไม่เห็นเพิ่นยังเห็นได้นี่นะ
คุณสอนสิมา
ป้า
อืม
พี่น้องพอเห็ดปวกแล้ว อ่า เห็ดปวกพร้อมๆกันย่ามเถ่าเนาะเท่านี้ก็ได้ เออทุกคนที่ได้เด้ เถ่าจนเบิด
ลองยังมันเผา
อ่า อ่าลายแห่งนี้ได้ทุกคน
ฝนตกใส่
คุณน่ะ โอ้ยพ่อผัวเถ่านี่ก็ลายเติบแล้วนี่
แนมกว้างแนมเห็ดปวก จะเป็นแนมกระจอก
ป้า โยกะว่ามันเถ่านี่แล้วมึงเนี่ยผู้เน่าเบิด
แนมจอมันเลย
เน่าเบิดทุกคน
แนมจอบ่เห็น สมมุติมันเป็นดอกจูม
ที่ได้เด้ อ้าที่ได้มันจะปอกมีแต่ปอกใหญ่
มัน มันเป็นดอกจูมโตก็บ่ได้กิน
เออ
ตัวแนมจ่อตัวแนมตัวบอลมัน แนมตัวตัวแนมมันเป็นกว้าง
ที่ได้เด้พี่น้องเอ้ยปวกนานมาพอกันตอนเฒ่า
เป็นสองดอก
ตอนหนุ่มๆเนี้ย
ท้ายเขา
อ่า ที่ได้เด้ทุกคน เฒ่าเบิด
อะไรครูเขาเจ้ามาหาหน่อใหม่ก่อนเขาเจ้าบ่เห็นบ่สัก
อืม
มีคนมาหาก่อน
อ่าพี่น้องหมักองุ่นปลา จะมาผัวใหญ่แท้นี่นะ อ่า เฮ็ดปวกก็มีองุ่นก็มี เออมีแต่เม็ดทุกคน อ่าทางนี้ซุกอะไรพี่น้ององุ่นป่านี่นะ อยากลองอยู่ได้หักบกล้า องุ่นป่า โอ้ยนี่ทุกคน ตัวมันขึ้นไหม เอา อือ ไหนอยู่บ่ อือ มาทุกคน เห็นอีกแล้วหนอบักใหญ่แต่สิได้มันแม่ง อ่านี่จะให้ทุกคนเบิ่ง นี่ฮักเอารถนี่ ต่ำๆนี่ โอ้คักคัก นี่ ฮักเอาเลยนี่ ฟังเสียงฮักคักแหละเนาะทุกคน นี่ เห็นโตมัน ขึ้นใหม่นี่ทุกคน
เป็นเทิงมา
ปัวอร่อย
น้ำ
เพิ่นละเอาแต่น้อยใหญ่เบิ่งเนี่ยฮะโอ้ย
หน้าประตูได้เยอะ
นี่แล้วทุกคน เข้าทางในระบาดนี่
หาข้างหน้าจากที่พ้าขุนเป็นอัน
ฮักเอาเลยนี่
โคตรเป็นนั่นแน่ ปลามันบ่แก้มหวยเป็น มีปลาอยู่ทั้งโขก
หลายๆบ่ คือสิเต็มท้องแหละเนาะ
ปลาโอ้ยไปสิไปรักหน่อยสิไพ่คิดกันเลย
เอาแล้ว <laughs> ทำไมจังแป๊ดหรือสุดสองเนาะ ทำไมไงพี่น้อง ป้า สิได้แล้ว ทำไมไงสิฮักไปได้ค่ะ
ไม่ต้องเลย
ทางไปด้วยค่ะ เย้ฮักแล้ว ทำไมไง ว้าย ป้าจีจับดู ป้าขนใหญ่พี่น้องโอ้ใหญ่แห้ง อ่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก ป้า แดงงามแห้งอะไรทุกคน งามแห้งอะไร ไหลได้ <laughs> ไปเลยฮะ มีแต่น้อยใหญ่แดงๆงามๆทุกคน คุณน่ะ
โย้ย
มันมันหน่อใหม่มันมันเอายาก อ่ะลงเลยค่ะ สัตว์จวดไปเลยค่ะ โอ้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 ได้อยู่บ่ นี่ได้อยู่ น้อยใหญ่ๆ เอาไปเผาทุกคน โอ้ หน่อแดงๆงามๆทุกคน ยุ่งกับลาย
ล่างน้ำพอ
อันนี้ทุกคน ผู้ได้ก็ได้ยอดใหญ่ๆ
เอามาส่ง
พากันเมื่อได้บัดนี้นะเอาขึ้นมาเบิ่งหน่อยใหญ่ๆนะ ปอใหญ่แห้งทุกคน
เอาเมื่อไหร่
สำขา
กินได้เบิดหมู่บ้านที่เด้ออยู่
พุละสอบพุละสอบ
ผักกะแยงงาม
ถ้ากระแยงผูกกะมี
เฮ็ดไปเลยน้ำพัดปีไปแล้วเฮ็ดนะ ลืมเวรกรรมอีกแล้ว
โอ้ยผู้เพิ่นได้เต็มกระเป๋าสองผัวเมียเพิ่นเฮากับกระเป๋าหนึงผู้
ไม่ต้อง
คุณ <laughs> กระเป๋าขาด
กระเป๋ายังกระเป๋าหัวอาหารี่บะ
<laughs> น
เอามาเด้อมาเด้อ
วันนี้กาสิได้กลับหาซูเปอร์เพิ่นไปหลินน้ำมีผลทุกคนเลยไปล้างต้นล้างตู้ เฮ้ยน้ำใหม่มาอึด มวนร้ายมื้อนี้
เหยียบเฮ็ดปวกกูว่า
<laughs> เกือบเหยียบเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเถา
เป็นเรื่องของ
<laughs> หุ่นมาแล้วทุกคน
อันนั้นของไผ่จัดตัวทองนะ
ฮะ
ของไผ่นะ
เขาไม่คิด
มาให้แม่กูอู้กิน กีตา
บันนี้กราบกันเลยทุกคน บ๊ายบายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เบิ่งแม่ผนเอาเมื่อนะ พี่รถ
น้องทองสาวลาว คลิปหน้าจะเฮ็ดหยัง ฝากไปหับส้มได้เลย
เก่ง
ไปเมื่อ อันสาวใหม่แล้วสิพาเมื่อเอง ตอนนี้กำลังสิติดจักรถ
ย่านแขวออกด้วยเนาะ โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้เปิด
เอา
มึงเปิดไหม เปิดอันนี้ปะ
<laughs> คันเล็กมาเลง เอาเอา
เบรก
เออ
เบรกบ้านก็มาเปิด
ป้านนั่นสิติด
เหมือนเพื่อนจีดอก พ่อพ่อมาคือคลิปตลก เมื่อเพื่อนจีดอก
ไป
เมียที่ดีคือเมียแกงรถไถได้
<laughs> เจ้าได้แล้วนะไถรถไถหน้าก็ได้เดี๋ยวเราเป็นเลย
ไป
ไปเมื่อวันนี้ทุกคน
ไปเมื่อ
รายการแล้วนี่ท่านบ่มีไฟครับกับลาสิครับแล้วนี่ ไป เมื่อกัน
หาถ้วยกันหา ได้ยัง ลืมกล้วย